สถานการณ์จราจรเนี่ยดูแล้วมันพินาศสันตโลไหมเนี่ย
คือตอนนี้ก็การจราจรเนี่ยคือขั้นวิกฤตเลยครับนะครับ จากจุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณกิโลเมตรที่ 21 บวก 600 เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของอำเภอเมืองมหาชัยนะครับหางแถวตอนนี้ยาวอยู่ที่ประมาณ 15 กิโล เข้าไปถึงต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับประชาชนนะครับรถประชาชนโดยเฉพาะรถเล็กเนี่ยที่จะลงใต้นะครับ วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์เป็นบ่ายวันศุกร์เนี่ยคนก็เดินทางไปใต้ไปพักผ่อนหัวหินนะครับ ก็แนะนำใช้ให้เลี่ยงพระราม2ไปเลยครับ ก็ถ้าจะลงใต้แนะนำว่าไปใช้เส้นบรมราชชนนีขึ้นเพชรเกษมเข้าจังหวัดนครปฐมออกราชบุรี ลงเพชรบุรีไปทางใต้อย่างเงี้ยจะราบรื่นกว่าครับ อาจจะอ้อมหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่าเส้นทางนี้แน่นอนนะครับ แต่สำหรับรถที่เข้ามาในเส้นของพระราม2แล้วเนี่ยต้องการที่จะลงใต้จริงๆ จะดันไปต่อเนี่ย พอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยกิโลเมตรที่ 21บวก600เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยจะปัดรถให้รถของท่านเนี่ยเข้าเมืองมหาชัยนะครับ เพื่อเลี่ยงจุด ที่ คานถล่มตรงนี้ครับ แล้วก็จะไปโผล่ออกตรงบริเวณเชิงสะพานท่าจีนนะครับ แล้วก็จะ สามารถลงใต้ต่อไปได้ครับผม
พูดอย่างบ้านๆเลยนะสารวัตรณที่เกิดเหตุตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าเมืองใหม่มหาชัย
มหาชัยเมืองใหม่ครับ
เมืองใหม่นะถามว่าหางแถวเนี่ยตอนนี้ไปถึงกรุงเทพที่ไหน
ต่างระดับบางขุนเทียนครับ
โลตัส
ประมาณโลตัสพระราม2
พระราม2
ครับผม
ประมาณกิโล
ประมาณ15 กิโลครับ
15 กิโลติดไปไหนไม่ได้
ครับ
แต่คราวนี้ในส่วนของขาเข้าเท่าที่ได้รับรายงานเป็นไง
ครับ ครับในส่วนของขาเข้าเนี่ยหางแถวที่คอยอยู่ประมาณ3 กิโลครับขาเข้าที่สถานการณ์ดีกว่าเนี่ยเนื่องจากตอนนี้เราให้วิ่งทางคู่ขนานแต่พื้นที่การจราจรบนทางคู่ขนานของขาเข้าเนี่ยมี3ช่องทางนะครับก็เลยทำให้สามารถระบายรถผ่านจุดนี้ไปได้ค่อนข้างรวดเร็วหางแถวตอนนี้อยู่ที่หางแถวคอยอยู่ประมาณ3 กิโลครับอยู่ถึงประมาณหน้าประมาณถนนเศรษฐกิจ ครับผมสำหรับรถ พี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้พระราม2ต้องการที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าท่านมาจากเพชรบุรี สามารถก็แนะนำให้ใช้เพชรเกษมนะครับไปราชบุรีไปนครปฐมเข้าบรมเข้ากรุงเทพนะครับแต่ถ้าเกิดท่านอยู่สมุทรสงครามก็แนะนำว่าให้วิ่งเข้าตัวเมืองแม่กลองไปเลยนะครับแล้วก็ไปขึ้นถนนเพชรเกษม แต่ถ้าเกิดขยับเข้ามาหน่อยอยู่ในช่วงของบางโทรัฐก็แนะนำว่าให้ท่านใช้ ถนนทางหลวง375เข้าอำเภอบ้านแพ้วนะครับเข้านครปฐมขึ้นเพชรเกษมเข้าบรมเข้ากรุงเทพนะครับแต่ถ้าขยับมาหน่อยอยู่แถวสะพานท่าจีนนะครับข้ามสะพานท่าจีนมาให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเศรษฐกิจนะครับก็จะสามารถ วิ่งตรงไปออกพุทธสาครพุทธมณฑลสาย4แล้วก็เข้าบรมเข้ากรุงเทพได้ครับก็จากการประมาณจากการคุยกับทางกรมทางนะครับทางกรมทางหลวงก็ เชื่อว่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นน่าจะถึงช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันนี้ครับ
เลวร้ายไปถึงเที่ยงคืนเลยไหมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหว
อันนี้ก็ต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมเขามาให้คำตอบครับ